หลายคืนที่ผ่านมา ฉันฝันแต่เรื่องเดิมๆ และแล้วฝันร้าย มันได้เริ่มต้นขึ้น ฉันทำในสิ่งที่ควรทำ เพื่อคุ้มกันโลกเรา
นายควบคุมทุกอย่างไม่ได้สเตรนจ์ การที่นายเปิดประตูเชื่อมระหว่างมิติ เราไม่รู้ว่าใครต่อใครผ่านเข้ามาบ้าง
วันด้า รู้เรื่องพหุจักรวาลไหม
วิสเคยมีทฤษฎี เขาเชื่อว่ามันเป็นอันตราย
เขาพูดถูกนะ
ฉันเสียใจด้วยสตีเฟน นายละเมิดมิติความเป็นจริง จะต้องได้รับโทษ
เราต้องบอกความจริงกับเขา
ตอนนี้มันสายเกินจะแก้แล้วนะ
ตอนคุณแหกกฎ ระวัง คุณเป็นฮีโร่ พอฉันทำกลับเป็นวายร้าย แบบนี้ไม่แฟร์เลย
สเตรนจ์